โครงการในครั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพ่อแม่พี่น้อง ชาวเผ่าม้ง โดยมีหมู่บ้านขุนห้วยแม่เปา หมู่ 5 บ้านกะแลหมู่ 7 บ้านขุนห้วยแม่เปาใต้หมู่ 17 ซึ่งเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดี เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามให้สืบต่อรุ่นต่อไป โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา สนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้น 44,660 บาทถ้วน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา ผู้นำชุมชน และพ่อแม่พี่น้องทั้ง 3 หมู่บ้าน เป็นอย่างดียิ่ง ในนามของคณะกรรมการจัดงาน โครงการจัดงานประเพณีปีใหม่ม้ง ประจำปีงบประมาณ 2566 ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ให้บรรลุสัมฤทธิ์ผลดังที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดโครงการปีใหม่ม้งประจำปีงบประมาณ 2566 เป็นลำดับต่อไป ขอเรียนกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน ทิติพันธ์เข็มขาว ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา ท่านคณะกรรมการจัดงาน ท่านสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา ท่านสจ.นิคม ท่านผู้แทนสส.รังสรรค์วันชัยธนวงศ์ ท่านกำนัน ท่านพ่อหลวง ทั้งสามหมู่บ้าน ท่าน ผู้มีเกียรตินะครับและก็แขกพี่น้องประชาชน ผู้มาร่วมงานปีใหม่ม้งทุกๆท่าน ผมมีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในวันนี้ที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในการเปิดงาน ปีใหม่ม้ง ประจำปี 2566 นะครับซึ่งตำบลแม่เปาของเราที่มีชนเผ่าแล้วก็จัดงานประเพณีของเราเนี่ยในวันนี้ จากที่ท่านนายกได้กล่าวรายงานมานะครับก็มี3หมู่บ้าน นะครับก็คือหมู่5บ้านกะแลนะครับมีหมู่7บ้านขุนห้วยแม่เปาใต้ แล้วก็มีหมู่17นะครับ ร่วมกันนะครับ3หมู่บ้านในการจัดงานนะครับก็ บ้านเราเป็นเจ้าภาพนะครับ จากที่ได้ฟังการกล่าวรายงานของท่านนายกนะครับก็ ถือว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการจัดงานที่ รวบรวมนะครับ พี่น้องชาวม้งมานะครับเพื่อเฉลิมฉลองกันในโอกาสปีใหม่ และก็ในโอกาสที่หลังฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งเราได้เก็บเกี่ยวพืชผลไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นข้าวไร่อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นฤดูที่เราจะ สนุกสนานรื่นเริงกัน นะครับแล้วก็ ในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นการที่จะได้สืบทอดประเพณีนะครับในการบูชาผีฟ้าผีป่าแล้วก็ผีบ้านผีบรรพบุรุษของพี่น้องม้งของเราด้วยนะครับในโอกาสของปีใหม่ นะครับ รวมถึงนะครับเป็นการแสดงการ ขอบคุณบรรพบุรุษนะครับที่ได้ ให้ชีวิตได้ให้พื้นที่ทำกินได้ให้ผลผลิตข้าวปลาอาหารแก่พวกเรานะครับ ก็กับผมเองก็ต้องขออำนวยอวยพร นะครับให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวม้ง ของเราทุกๆคนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขออำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับที่พวกเรานับถืออำนาจของบรรพบุรุษผีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะครับจงดลบันดาล นะครับให้พี่น้องชาวม้ง ของพวกเราทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิด การจัดงาน ประเพณีปีใหม่ม้งประจำปี 2566 ของตำบลแม่เปา อำเภอพญาเม็งรายของเราในบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ